สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
เดี๋ยวให้บุ๋มไปบังคับมา
คุณพิมพ์คำว่าคิวขึ้นมาก่อน เพราะว่าคิวมันจะได้กิน เดี๋ยวมันไม่เห็น
เอ้าเหรอ
อะไร
คิวคิวเนี่ยคิวเป็นร้อยแล้วคิวคิวงั้นพิมพ์คิวก่อนครับ
ไม่น่าใช่อ่ะ
คิว
มา
ดูสิมีคนเขาอยากเห็นคิวขนาดเนี้ยถามว่าอยากเห็นใครมากที่สุดให้พิมพ์ชื่อขึ้นมาเอ้าดู
หืม พี่พีชสั่งไงให้คนกดเพิ่ง
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่
เปิดไลฟ์
อ่ะกิน
เลย
เปิดมาแป๊บนึงแล้วจ้า
เขาเขาอยากเห็นคิวมากที่สุด
เขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีหนูหนูมาหนูไม่ได้บอก
ก็ถามว่ามีใครบ้างอะ
อ๋อ
อ่ะกิน
อ่ะกินกินอร่อย
จะแกล้งอะไรอ่ะ
ไม่
ฉันก็กินเป็นอะไรอะคือแค่บอกว่าจะใครมากินแซลมอนอะ เหมือนกัน คำนี้ฉันกินก็ได้ไหม
ใส่วาซาบิเยอะใช่ไหม
เหมือนกันก็
ไม่
ฉันจิ้มอยู่เมื่อกี้ให้กินอีกรอบมึงอะ
อ่ามามา
อืมเนี่ยอ่ะ อืม
พี่เก่ง
เหมือนกัน
แต่วาซาบิเยอะจริง อ่ะไม่มีอะไรนี่
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
เอ้า คืออะไรอ่ะ
งั้นให้พี่พีชกินอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรไหม
ทำไมอ่ะพี่พีไม่กล้ากินเหรอ
พี่พีชเอามา มาพี่พีช
กินไปแล้ว
พี่พีชมา
ทำไมมันมีอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
อ๋อวาซาบิมันเยอะ
เดี๋ยวดูนะ
ทำไมอ่ะ คิดว่าจะโดนแกล้ง
เบอร์ ไม่ของคือมันไม่โดนบ้าง
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมพี่พีชเป็นงั้นน่ะ ดูพี่พีชดิน้ำตามา
ทำไมอ่ะ ได้กลิ่นวาซาบิมันแรงแต่ไม่เห็น
มันเยอะ
แต่ไม่
วาซาบิมันเยอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เขาหรือเขา acting พีท acting เหรอ
แล้วอร่อยด้วยอ่ะกินอีกดิ
ตัว
ขออีกชิ้นได้ปะอะไรอ่ะ
มาตัวมา มาเดี๋ยวตัว
ไม่เอา
หรือบุ๋มจิ้มไม่พีเยอะสุด
อ๋อเนี่ยของคิวโดนเยอะละ
อ่ะ ตัวมา
แป๊บนึง อ่ะเอา
มันก็ไม่ขึ้นมาหนาพี่พีช
เอาพีเป็นไรอ่ะ
เรากินเผ็ดได้ไม่เท่ากันแล้วล่ะ
อ๋อใช่พี่พีชกินเผ็ดน้อยอยู่แล้ว มันกำลังดีอะมันกำลังขึ้นจมูกแบบถูกต้องอะ
ปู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 
อะไร
ปลาอร่อยมาก
พี่นนท์พี่นนท์
ฮะ
ปลาอร่อยมาก
คิว
อร่อยว่ะ
ไหนแซลมอนเหรอ
แต่ของหลังบ้านกับของตัวนี้ต่างกันเลยนะของหลังบ้านไม่สดแล้วจริงๆแหละสามวัน
สาม
หรอ อันนี้ใหม่เหรอ
สามวันเลยเหรอ
แต่อันนี้ใหม่พี่บุ๋มพี่จุ๋มบอก
อ่ะพี่นนท์
อ่ะ
อ่ะพี่พีทป้อนเพื่อน
โห
ไม่ต้องปูกินด้วยอ่าได้ได้อ่าป้อนป้อนป้อนอ่ะป้อน
ได้กินให้ อ๋อ
เอาป้อนป้อนคิมมี่โนโตตันแต่เดเด
ไปไหนอ่ะไปไหนไปไหนอ่ะ
ไปไหนล่ะ
เอามา
โชว์ทุกคนก่อน
สบายมากอร่อย
เห็นไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นพี่พีท
ทำไมอ่ะ
พี่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนจะเรียกฉันมาแกล้งแต่ว่าฉันปกติพี่อ่อนแออุ้ยเพื่อนดูถูกว่า
พีนอนแอ
อ่ะลูกอ่ะแซลมอน
พี่อ่อนแอแรงเกิน
อันนี้น้ำใครน้ำ
ยังไงดีคะเนี่ยพี่พีท
กินไปเถอะกินไปเถอะกินได้
เราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเราอ่อนแอไม่ได้นะคะ
เค็มจังอ่ะ
แก้มบุ๋ม
แล้วตัวเป็นไรกลัวอะไร
ไม่กลัว
ตัวมันต้องจิ้มเยอะๆมันถึงจะอร่อย
ได้ครับ
เยอะเค็ม
ใช่แต่หนูว่าเค็มมากกว่าเพราะจิ้มเยอะอะ
เค็มไป เอาหนีไปเลย
พายังกินได้เลยแล้วไม่พีทเป็นไรคนเดียวเลยอ่ะ
นี่กินไปแล้วสองชิ้น
สรุปคือพี่พีทเผ็ดคนเดียวจริงแต่น้ำจิ้มสักอันนี้อร่อยคิว
โอ้ยเขาไปกิน
อะไรอ่ะ
ซีฟู้ดอ่ะ
นี่เขายังไม่จิ้มเลยใช่ไหมข้าวมันกงข้าวมันไก่ ขนมจีบก็ไม่จิ้ม
ใช่แต่ต้องพื้นฐานพี่พีทไม่จิ้มน้ำจิ้มเลย
ขาเก๋าก็ไม่จิ้มอะไรก็ไม่จิ้ม
ไปกินซุกี้อะไรไม่เคยตักน้ำจิ้มไป
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่เด็กนะ
กินโม
แล้วมันไม่เห็นแปลกเลย
เพราะอะไรอ่ะรส
แปลก
แปลกเหรอครับ
แต่มันดีนะ
ไม่เพราะแต่เด็ก
มี
มันดีต่อสุขภาพมากนะ
กินกินแต่ติ่มซำปี๊ด
อ๋อเหรอ
มี มีนี่ไงเห็นไหม save พี่พีท
นี่นี่
จอกจอกบอก
เซ
save พี่พีท
เดี๋ยวพี่พีทด้วย
มีจ๊อกจ๊อกคนเดียวแหละที่
ขอบคุณนะครับ
save พีทตอนเนี้ย ฮะ
ใช่แต่แบบ
ไหนจอกจอก
ไม่มีคนไม่มีคนกิน ไม่มีคนกินข้าวมันไก่ไม่จิ้มน้ำจิ้มเหรอครับ
พี่ทานไหมคะ
เรากินเนื้ออก
ซอกซอกเขาหายไปนานนะพอเขาไม่มีเทศกาลนะพี่พีท
อ่ะ อ่ะคิว
พอเขาจะมีคอนเสิร์ตอะเขามาทุกวันทุกวันเลยเพราะเราอยากให้เราไป
อุ้ยป้อนน้องรัก
แต่เราไปเราอยาก
อันเนี้ยเยอะแล้วเอา
เร็ว
ป้อนน้องรัก
อันนี้แกล้งเกินไปวาซาบิเป็นก้อนเลย
พี่นนท์ พี่นนท์
กินได้
ตัวมาเป็นคนทำมา
หนูกินได้
พี่ตัวพี่นนท์มา
พี่ตัว
กินได้
เอาเอาปูปูไม่ต้องทำ
อันนี้แกล้งเกิน
กินได้วาซาบิอ่ะ
อันนี้เป็นก้อนเลยโหสีเขียวขนาดนั้น
สบายสบาย
อ่ะพี่นนท์สบายมา
เข้าโรงพยาบาลด้วยนะ
ว้าย
เออ
แล้วทำไมแกเป็นหนูป้อนพี่นนท์น่ะ
พี่นนท์ดราม่าลงแน่ เพื่อนนั่งอยู่ข้างหน้าไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะคะเอาปาก
ปูไปไหน
ไปไหนเอากลับมา
ปูไปไหน ปูปูเคี้ยวสิเคี้ยวเคี้ยว
ไหนอะไหวอะ
พี่นนท์
ไปเลย
ไหนไปไหนแล้ว
บ้าก้อนใหญ่มากเลยพี่นนท์
ฮัลโหลค่ะ
พี่นนท์
เคี้ยว
กินได้ไงอะมันไม่สนุกนะเยอะขนาดนั้นน่ะ
พี่นนท์ได้ยังไงพี่พี
ได้
ร้องไห้
มันมีวิธี
ยังไง
หายใจทางปาก
แต่
หรอ
มันจะไม่ขึ้น
แต่หายใจทางปาก
อ๋อหรอหรอหรอ
ใช่
แต่เรายังเดินแย่อยู่เลยนะ
แล้วน้ำตาไหลขนาดนั้น
อ่ะ
แต่มีคน
เรื่องมันเศร้าเรื่องมันเศร้า
ตัวมาป้อนตัว เอาหันกล้องไปหาตัวมาเร็ว
อ่ะตัวมาตัวมาอยู่ข้างหลังกล้อง
กินได้
กินได้หายใจทางปาก
มา
อ่ะกินได้ก็มา
มันจะไม่เป็นไร อ๋อแป๊บ
เอากินได้มา
เพิ่มไปอีก
ทำไมอ่ะ
เพิ่มไปอีก
เอ้านึกว่าใครจับแขนมันไทย
เพิ่มไปอีก
พอแล้วคิว
เพราะว่าเราจิ้มเค็มเยอะไง
อันนี้ของตัว
ครับขอบคุณครับ
ทางปากทางปาก
จริงมันขึ้นจมูกเดี๋ยวซี่โครงซุด
ใช่หรอ
ไม่รู้รู้ไปด้วย
ไปไง
มันเลอะปากแล้วมัน
ตัวไม่ร้องไห้ดิ
แต่จมูกแดงแล้วนะ
ไม่มันไม่ได้ขนาด
แกนจมูกแดงแล้วนะ
ไม่แต่หนูกินวาซาบิเยอะ
ไม่
ถ้าปีกจมูกแรงแล้วนะ
มันแดงปกติ
ไม่ไม่แต่ตัวน่าเอ็นดูมากคือพี่จะลงมาใช่ป่ะแล้วแล้วปกติปกติ
แต่น้ำตามันคลออ่ะ
ก็แม่ทำ
ตัวตัวทำท่านอนตอนเช้าทุกครั้งที่พี่มามาเจอเลย เขาจะกอดเขาจะกอดฉลามมันเนี้ยแล้วก็จะใส่ชุดนอนเหมือนเด็กอ่ะน่าเอ็นดูมาก แล้วกอดกอดกอดเนี้ยกอด
เหมือนเด็ก เขาบอกว่าตัวหน้าเขียวแล้ว
หนูติด
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะแต่หน้าสีเขียวแล้วนะ
เอาแต่ฉลามฉลามอันนี้เป็นของจานตูนไม่เหรอ
ไม่ใช่อีกไซส์หนึ่งมาคะ
อันนี้ของพี่ตูนอันนี้ช่องอันนี้วานเขาบอกว่าแก้มบุ๋มกินด้วยตอนนี้วาซาบิหมดแล้วเนี่ยหนูกินได้ไม่ใช่ปัญหา
จริง มันไม่เป็นไรเลย
นี่ไงอะ
ไปกิน
แม่หนูกินไปแล้วเมื่อกี้
ไปกินกับเยจอยอหนูกินวาซาบิเกือบหมดกระปุก
แต่วาซาบิมันเผ็ดแบบมันขึ้นจมูก
ใช่ มันขึ้นจมูกเฉยๆแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบอะไร
อันนั้นเรียกว่าการเผ็ดเหรอวะ
ไม่มีแค่นี้แม่หนูก็กินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เก่งถามว่าอันนั้นเขาเรียกว่าเผ็ดเหรอคะ
ขึ้นจมูก
เออ มันไม่ได้
ใหม่อะ Iron Man ใหม่แล้ว
มันฉุนเออเรียกว่ามันฉุนมันไม่ได้มันไม่ได้เผ็ด
แต่ของจริงมันไม่มีของจริงหวาน
ขายกันแดดนางร้ายเมื่อไหร่คะพี่บุ๋ม
ไปกินตำมะยมดีกว่า
ตามตามด้วย
เอามาตำนี่ได้ไหม
ชอบไหมคะ
เลอะสิ
เอามาตำนี่
เออเออมันจะได้แบบ
ชอบนะ
เอามาตำนี่
อะไรไปนะชอบไหม
เฮ้ยหรือว่า ส้มมันเอามาตำเป็นในนี่ได้ปะ
แตงโมเรายังกินกับไอ้นี่ได้เลย
ทำแต่น้ำมันแล้วก็มาราดกับส้มได้ปะ
แตงโมเรายังทำมาได้แล้ว กินมาได้
ได้ปะ
ได้
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานก็ทำได้
ได้ดิพวกแตงโมอะไรทำได้เลย
หนูถ้าสมมติว่าแบบเขาเขาช่วยหนูใช่ไหมแล้วหนูไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน แล้วเขาเปิดหน้าให้หนูดูครั้งแรก
แล้วพี่ส่งให้หนูใช่ไหม
หนูต้องถามเขาว่าเปิดหน้าให้ดูหน่อยได้ไหม
คุณเป็นใคร
อะไรนะ
ตัวตนของคุณเป็นใคร
หนูพร้อมจะรู้หรือยังคะ
เปิดเถอะ
ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนั้นนะ
อะไรนะคุณเป็นใครนะ
ตบเบาไหมต้องตบแรงกว่านี้
ฉันก็ไม่เห็นคุณอยู่ดี
ในในคอมมันหนูไม่ถนัดเลยเพราะใช้แต่มือถือไง
หนู หนูหลงรักเขา และหนูรอเขาจะเปิดเผยตัวตน
นี่คุณป้อนบอก <coughs> ให้ฉันเหรอ
อ่ะ พร้อมนะ
เออเอาเปิดเลย
สามสอง
ยังเปิดไม่สุดเลย อุ้ยแสนใจแล้ว
บุ๋มไม่
ขอให้คุณตราตรึงอยู่ในหัวนะตลอดไป แล้วไปทำงานแบบนี้ด้วย
ไม่ไม่เป็นแล้ว
เมื่อไหร่มันจะพังอ่ะพี่นนท์
ไม่พัง
ระเบิดแบตเลย
ได้ปะ
ได้
เมื่อไหร่มันจะพัง
มึงจะทำอะไร
แม่บอกให้เขาส่งลิงก์ให้สิ
แม่
บอกขอลิงก์ค่ะไม่มี
รู้ไม่มีค่ะ
ไม่กินแล้วไก่อ่ะทำไงอ่ะ
ง่ายกว่า
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไม่อ่ะ
ไม่มีหนูดูแล้วไม่มีไม่เห็น
มา
พากินกินไหมลูกมันจะได้ไม่นี่เฮ้ยของใหม่ก็นี่ไงก็ให้จุ่มกินไปก่อน แล้วก็ของเก่าเดี๋ยวบอกว่าให้แมวกลับมา แล้วก็ลิงไง
โน
หมดแล้ว โอ้ my sing โอ้ my god
มา
ไม่เป็นไรไว้นี่แหละนะ
มามาเดี๋ยวเอาไอ้นี่ไป
ใครจะกินอีกเหรอใครกินไก่ได้อะนี่ไงลูกอ่ะ นั่งลง
ก็ตามข้างหลังเลยตามข้างหลังเลย
ฮะ
ตามข้างหลังไง
เออเดี๋ยวยืนตามตรงนี้ แล้วพี่พีท
แล้ว
โต๊ะกลมมา
โต๊ะกลมไปด้วย
แป๊บเดียวแค่ดูก็พอจะรู้ว่านั่นโดนหัวใจอยากบอกว่าเธอว่าฉันเธอไม่ได้นอนที่นี่แล้วนี่วันเนี้ย
วันนี้นอนปะ
ไม่
ทำไมอ่ะ